อืม เหมือนเดิมค่ะ หวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแจนชอบกินทุกคนนะคะ มาดูนะคะ วันนี้แจนได้อะไรเต็มเลยเนี่ยนะคะ เป็นผักแล้วก็ผลไม้อบแห้งนะคะ อันนี้คืออ่าไร้น้ำมันนะคะ กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย เรามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ คือในเนี้ยรวมกันหลายอย่างหลายชนิดเลยนะคะ เป็นผักผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยจ้า เดี๋ยวชิ้นแรกจะหยิบออกมาก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไรเนาะ เดี๋ยวนับไปพร้อมๆกันนะคะว่ามันมีรายการอะไรบ้างนะคะ อ่า น่ากินมากนะคะ สีสันสวยงามมากนี่นะคะ โอเค นี่ค่ะ อ่า อันดับแรกนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นี่พอเดาได้นะคะ เป็นกล้วยหอมนะคะ ชนิดที่หนึ่งคือกล้วยหอม เดี๋ยวชิมดูก่อนว่ารสชาติยังคงเดิมไหม อืม เหมือนเดิมค่ะ หวาน หวานความกล้วย ความหวานของกล้วย ความกล้วย อร่อยค่ะ ความหวานของกล้วยยังอยู่เหมือนเดิม คงเดิมนะคะ อร่อยนะคะ กรอบนะคะ กรอบดีนะคะ กรอบดีมากเลย เขาอบนะคะ อบ ต่อไปเรามาดูมีอะไรบ้าง สีม่วงๆตรงนี้นะคะ สีม่วงๆตรงนี้นะคะ เป็นมันม่วงนะคะ เป็นมันม่วง เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อืม กรอบ ยังคงรสชาติเดิมของมันนะคะ ยังคงรสชาติเดิม กินแล้วไม่อ้วนนะคะ เป็นผลไม้อบกรอบ เป็นผักที่อบกรอบนะคะ อืม อืม อร่อย นะคะ ไปแล้วนะคะ สองชนิดนะคะ ต่อไปชิ้นที่สาม ชนิดที่สาม อันนี้เป็นแว่นๆเล็กๆนะคะ อบกรอบ อันนี้เราพอเดาได้นะคะ เป็นฟักทองนะคะ ฟักทอง บักอื้อบานเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง เอาชิมเบิ่ง อืม อร่อย กินง่ายนะคะ บางคนไม่ชอบกินผัก แจนแนะนำให้กินแบบนี้นะคะ อุ้ย แจนแนะนำให้กินแบบนี้นะคะ อร่อย กินเป็นแบบ สแน็คเลยนะคะ กินเป็นขนมไปเลยนะคะ อร่อยดี ฟักทองไปเลยนะคะ ชิ้นที่สาม ต่อไปชิ้นที่สี่นะคะ ว้าว ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย ชนิดที่สี่คือกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์มากนะคะ ทั้งกินสดนะคะ กินสดหรือจะต้ม อร่อย เอามาลวกกินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากเนี่ย กระเจี๊ยบเขียวประโยชน์เยอะนะคะ ประโยชน์เยอะ เดี๋ยวชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อืม กรอบมากค่ะ อืม แบบปูเอ้ย อร่อย อืม แนะนำเลยนะคะ คนไหน ไดเอทนะคะ เมนูนี้ใช้ได้เลย ยังคงรสชาติเดิมบอกเลยนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยมันจะมี มันจะมีเมือกเมือกใช่ไหม ถ้าเรากินสดมันจะมีเมือกเมือกข้างในเนี่ย เวลาเราเคี้ยวไปรู้สึกว่ามันมีเมือกเมือกด้วย ขนาดเป็นผลไม้เป็นผักที่อบแห้งนะ ยังคงรสชาติเดิมค่ะ อร่อย เขาโรยเกลือน้อยนึง ออกเค็มๆนิดนึง ชนิดที่สี่ไปแล้วนะคะกระเจี๊ยบชนิดที่สี่ต่อไปชนิดที่ห้าเราไปดูว่ามีอะไรชนิดที่ห้า นี่ไงส้มๆนะคะ แครอทเนาะแครอทโอเค อืม อร่อย แครอทนะคะชนิดที่ห้าแครอท อืม กรอบมากค่ะ อืม คนไหนไม่ชอบกินผักนะคะ แนะนำเลย กินเป็น snack นะคะ แบบอบกรอบ อร่อย ต่อไป ชนิดที่หกนะคะ เป็นมันญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นเนื้อส้ม มันญี่ปุ่นเนื้อส้มนะคะ อันนี้ ชิมดู อืม อร่อย กรอบดีมาก อืม ได้อรรถรสค่ะ ไม่มีชูรสนะคะ อันนี้ ไม่มีชูรส ไม่มีรสดีนะคะ อันนี้มีแต่เกลือนะคะ แนะนำเลยคนไหนที่ไดเอท อาหารสุขภาพทั้งนั้นเลย รายการที่หกไปแล้ว ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดจะเป็นนี่ไง เจ้าเห็ดนะคะ เจ้าเห็ด เจ้าเห็ดค่ะ เจ้าเห็ด อ่า เจ้าเห็ดนะคะ เจ้าเห็ดหอม อืม อืม มีกลิ่นของเห็ดออกมาด้วยนะคะ ตอนที่เรากิน อร่อย เห็ดหอม แนะนำเลยคนไม่ชอบกินผัก กินแบบ snack แบบนี้อร่อยที่สุด ต่อไปนะคะ รายการที่แปด อืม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  รายการที่แปดจะเป็นหัวไชเท้าเขียว เนี่ย ตอนแรกเข้าใจว่ากีวีนะคะ มีกีวีต่างหากด้วย อันนี้คือหัวไชเท้าสีเขียว หัวไชเท้าเขียวนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ชนิดที่แปด มามาชิมดูเลยค่ะ อืม อร่อย กินง่ายนะคะ บางคนไม่ชอบกินหัวไชเท้า แต่ว่าหัวไชเท้าดิบก็อร่อยนะคะ บางคนไม่ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าเรามากินแบบนี้ อร่อยมาก อืม กรอบมากค่ะ ต่อไปชนิดที่เก้า ชนิดที่เก้า มันฝรั่งค่ะ Potato มันฝรั่ง มาชิมดูนะคะ อืม เหมือนแท่งเฟรนช์ฟรายที่เรากินเลยค่ะ กรอบมาก กรอบเหมือนเราทอด แซ่บมากค่ะ แนะนำเลยนะ ไม่แพงนะคะ อันนี้แจนซื้อมาแค่ร้อยกรัมแปดสิบเก้าบาทนะคะ เห็นเขาโพสต์ในเพจน่ากินมากเลย ก็เลยมาชิมดู รายการที่เก้าไปแล้วนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบจะเป็นสีชมพูตรงนี้คือบีทรูท บีทรูทนะคะ บีทรูท บีทรูท รายการที่สิบเดี๋ยวชิมดูเนาะว่าเป็นยังไง บีทรูท อืม อร่อยมากเลย ป้าขวัญกินกล้วยปะลูก
ใจกว่า
แล้วกินบักหมี่ทอด อร่อย บีทรูทก็อร่อยนะคะ หวานๆนิดนึง
เอ๊ะแข็ง
ที่กินมา มันกรอบดี ที่กินมานะคะ ที่มีความหวานจะมีกล้วย มีบีทรูทนะคะ ที่มีความหวาน นอกนั้นก็รสชาติเดิมก็จะมีเกลือนิดหน่อย มีเค็มๆด้วย ปรับปลายนะคะ อืม อร่อยเฮ้ยอร่อย บีทรูทอร่อย ตามที่แจนดูนะคะ แล้วก็จะมี อย่างที่สิบเอ็ดจะเป็นขนุนนะคะ ขนุน บักมี่ ขนุนนะคะ อ่ะชิมดู อืม บักมี่แซ่บเนาะ อร่อยค่ะ หอม กล้วย ขนุน ยังคงรสชาติเดิมมีความหวานนะคะ อร่อย อร่อย
น่าจะอันนี้คืออย่าง
อันนี้ กินเจลูกมันฝรั่ง
ฮะ
เฟรนช์ฟราย
อืมค่ะค่ะ
อืม ถ้าบอกมันฝรั่งไม่รู้จัก ถ้าบอกเฟรนช์ฟราย อ๋อ รู้จัก <laughs> อืม อร่อย อันนี้ขนุน รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เราดูก่อนมีอีกไหม ขอเช็คดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม อ๋อ มีเพิ่มเติมจ้า รายการที่สิบสอง กีวี นะคะ กีวีนะคะ เดี๋ยวชิมดู เอาหยิบเลยค่ะ หยิบเลย อืม อร่อย กีวี กีวีไม่หวาน อร่อยนะคะ ทั้งหมดนะคะ มีผลไม้ ผักและผลไม้ สิบสอง ชนิดนะคะ อ่า อร่อยมากเลยนะคะ โอเค ขอบคุณแฟนเพจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แจนด้วยนะคะ เพจแจนชอบกินค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะว่า อ่า คลิปต่อไปแจนจะกินอะไร และแจนจะทำอะไรบ้างนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย